ช่วงนี้เรามีรายงานพิเศษนะคะจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฎสงขลาค่ะในการปรับเปลี่ยนวิธีเรียนนะคะเปลี่ยนวิธีสอนเพื่อให้สอดรับกับตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันจึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะของการสอนในยุคปัจจุบันนี้โดยล่าสุดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฎสงขลาค่ะได้มีการนำแนวคิดการจัดการศึกษานะคะที่มุ่งเน้นผลลัพธ์แบบ Outcome Based Education มาใช้ค่ะเป็นเครื่องมือในการออกแบบหลักสูตรเป้าหมายคือการผลิตบัณฑิตนะคะที่สามารถเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรและอาหารแบบครบวงจรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
เรามีขี้วัวนะครับขี้วัวมูลวัวมันมีประโยชน์อยู่แหละ
การทำการเกษตรแบบบูรณาการศาสตร์ ถือเป็นแนวคิดหลักในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ที่ได้นำแนวคิดการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์แบบ Outcome Based Education มาใช้เป็นเครื่องมือในการออกแบบหลักสูตร โดยมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่สามารถเป็นผู้ประกอบการเกษตร
แล้วก็เห็นว่า
และอาหารแบบครบวงจร
ผ่านมาเนี่ยห้องรัก
ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้
โครงสร้าง ซึ่งโดยส่วนตัวนาวิทเองเนี่ยเป็นคนชอบพืชตระกูลปาล์ม
รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะคะที่อยู่ในชุมชนอยู่อยู่ในรูปของครอบครัวนะคะเข้ามาเพื่อที่จะเพิ่มทักษะให้กับนักศึกษานะคะซึ่งตัวของเอ่อทางสวนปักว่าเองนะคะก็มีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ ทั้งในส่วนของการฝึกปฏิบัติในในฟาร์มเกษตรแล้วเนี่ยก็ยังมีการสอดแทรกนะคะคอนเซปต์ของ Zero Waste นะคะซึ่ง ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะคะการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนหรือในในสถานประกอบการนะคะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ
สดหวานหวานมันมันๆนะครับ รสชาติดี
พี่ประวิทย์ประธานกลุ่มกาบหมาก สวนปลักว่า ตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา หนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้ผ่านการลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาการเรียนรู้แบบบูรณาการกับการทำงานกล่าวว่า การจัดการเรียนการสอนด้านสหกิจศึกษา และการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาสามารถปฏิบัติงานได้จริง มีความพร้อมด้านความรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน
ซึ่งผมถือว่านักศึกษาที่มีโอกาสเข้ามาที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นการปรับพื้นฐานให้กับตัวเอง ที่จะออกไปสู่สังคมภายนอกต่อไปนะครับรูปแบบต่างๆเนี่ย เหมือนนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยชุดนี้ก็เป็นชุดที่สามนะครับซึ่งมีกันทั้งหมดสามคนในระยะเวลาสามอาทิตย์เนี่ย ที่นี่เนี่ย เราให้การอบรมเหมือนเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับเหมือนลูกเหมือนหลาน ซึ่งจะเป็นสิ่งที่เกาะติดนะครับเป็นพื้นฐานให้กับตัวเองที่จะดำเนินชีวิตดำรงชีวิตให้อยู่ในสังคมต่อไปได้
จากผลสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนการเกษตรแบบบูรณาการศาสตร์ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในมหาวิทยาลัย ควบคู่กับการปฏิบัติงานจริง ในสถานการณ์จริงภายใต้บริบทของสถานประกอบการต่างๆ ตลอดหลักสูตรนั้น นักศึกษาสามารถเชื่อมโยงศาสตร์ทางการเกษตรและอาหารเข้าด้วยกันได้ สามารถนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับงานด้านการเกษตรและอาหาร นักศึกษารู้จักตนเองมากขึ้น และได้นำองค์ความรู้จากการเรียนในมหาวิทยาลัยมาปรับใช้กับสถานประกอบการ จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ โดยได้วัตถุดิบจากวัสดุเหลือภายในสถานประกอบการ
จากการที่หนูได้มาฝึกประสบการณ์ที่สวนปากว่านะคะทำให้หนูได้เรียนรู้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างค่ะ เช่นการอยู่ร่วมกับผู้อื่น การใช้ชีวิตต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาเรียนรู้ก็คือการทำวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ให้เป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นค่ะ โดยหนูก็ได้นำมาผลิตเป็นจาน เป็นถ้วย เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ แล้วก็ได้มีการคิดค้นสูตรเป็นน้ำชะมวงค่ะ แล้วก็มีการเติมน้ำผึ้งชันโรงไปนะคะ สูตรนี้ก็เป็นการคิดร่วมกับเพื่อนด้วยนะคะว่าเออมันพอดีไหม แล้วก็คิดจนได้สูตรมานะคะ
ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการทำจานนะครับจากจากกาบหมากนะครับ แล้วก็การทำแก๊สไบโอแก๊สนะครับ จากมูนัวนะครับ โดยที่มูนัวก็เหลือใช้นะครับนำมาทำเป็นเป็นแก๊สนะครับนะครับตางหมากที่เหลือใช้นะครับ ไปใช้ทำอะไรดี จึงเกิดไอเดียขึ้นนะครับว่านำตางหมากตรงนี้นะครับ ไปทำเป็นกระถาง โดยที่กระถางตรงนี้นะครับ เป็นกระถางที่สามารถย่อยสลายย่อยสลายได้นะครับ ก็จะพัฒนานะครับนวัตกรรมตรงนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ของสาขาเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร ที่มุ่งเน้นการเรียนเกษตรแบบบูรณาการศาสตร์ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพของผู้เรียนนั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาสมัยใหม่ ที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่สามารถเป็นผู้ประกอบการเกษตรและอาหารแบบครบวงจร และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป
มันยังไม่ได้มีการหมักอาจารย์ มันยังไม่ไม่ปิดปากรูมัน